ตาตาดาตาดาตาดาดาตา ตาดา ปัสซัมบัสปัสสุ ลมฤดูร้อนพัดผ่าน ดอกไม้เต้นรำต้นไม้มีความสุข ซิมบ้ากระโดดด้วยทำนองที่มีความสุข ใต้แสงแดดอันอบอุ่นและทองคำในตอนกลางวัน ทันใดนั้นโอ้ไม่ได้ยินเสียงร้อง ปีกเล็กๆสั่นไหวอยู่ในท้องฟ้าผึ้งตัวหนึ่งสั่นด้วยการขอร้องที่เป็นห่วง ช่วยด้วยรังผึ้งของฉันติดอยู่บนต้นไม้ที่กำลังจะล้ม ซิมบ้ากล้าหาญและซิมบ้าใจดี ช่วยเพื่อนทุนทุกชนิด ด้วยเท้าที่อ่อนนุ่มและหัวใจที่หวาน การช่วยเหลือทุกครั้งคือความสำเร็จที่น่ายินดี ต้นไม้เอ็นตัวลงรังผึ้งอาจจะตกน้ำผึ้งหยดลงมาเหมือนลูกปองคำผึ้งบินไปมาบินด้วยความกลัว ซิมบ้ากระซิบว่าอย่ากลัวไป เธอปีนต้นไม้ด้วยความระมัดระวังเท้าแข็งแรงบากว่าอากาศก้าวทีละก้าวช่วยรังผึ้งทำให้ผึ้งปลอดภัยและมีชีวิต ซิมบาฉลาดและซิมบ้าเร็วการช่วยเหลือเพื่อนทางคือทักษะที่ดีที่สุดของเธอผึ้งตัวน้อยเริ่มเชียร์อูเร่ฮีโร่ของเราอยู่ที่นี่แล้ว รังผึ้งได้รับการช่วยเหลือแต่น้ำผึ้งหกแม่น้ำมาเนวนั้นของคำซิมบายิ้มและพูดว่ามาทำงานร่วมกันเถอะการทำความสะอาดสนุกเสมอ ผึ้งบินเร็วซิมบากวาดพวกคนทำความสะอาดกองน้ำผึ้งด้วยกัน ไม่นานดอกไม้ก็ส่องแสงสว่างจ้าและผึ้งเต้นรำด้วยการบินที่มีความสุข ซิมบ้ากล้าหาญซิมบ้าซื่อสัตย์การช่วยเหลือผู้อื่นคือสิ่งที่สิงโตทำความเมตตาทำให้ป่าไม้ส่องแสงไปด้วยกันทุกที่ที่เราจะไป พระอาทิตย์ตกดินเปล่งประกายในเฉดสีชมพูซิมบานั่งอยู่ริมแม่น้ำผึ้งบินเบาๆอย่างปลอดภัยและเป็นอิสระขอบคุณซิมบ้าหวานเหมือนเคย ซิมบ้าหัวเราหางของเธอยกสูง หัวใจสีทองใต้ท้องฟ้า